สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายเช่นเคยนะครับในรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับผมงวดประจำวันที่สี่นะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับนะครับผมแนวทางนะครับหุ้นนิเคอิก็ถือว่าอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆก็มาทุกวันเลยนะครับถึงจะไม่ปังทั้งเช้าทั้งบ่ายแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆท่านใดที่ติดตามก็น่าจะรับรู้ได้นะครับเนาะนะครับ ก็วันก่อนก็มา เก้าสี่ ตรงๆเน้นๆในรอบเช้าวันนี้เออเมื่อวานนี้นะครับก็มา หนึ่งเจ็ด เนาะ หนึ่งเจ็ด หรือ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด นะครับตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนนะครับพี่ๆในรอบนะครับรอบเช้านะครับผมให้เด่น เก้าเด่นหนึ่งไปนะครับพี่ๆในรอบปกตินะครับผลที่ออกนะครับศูนย์เก้าเจ็ดกับสองสี่นะครับ เก้าเจ็ดไม่มีพี่ๆเอ้ยมันมาอยู่หน้าซะงั้นนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกพี่ๆแหละก็คือ ก็คือสามตัวเนี่ยเฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะเสียดายมากๆนะครับพี่ๆในรอบเช้านี้ ในรอบปกติเข้าแค่ตัววิ่งรูดนะครับถ้าใครวิ่งรูดที่เก้านะครับก็เข้าไปที่เก้าเจ็ดนะครับพี่ๆก็เน้นไปที่หนึ่งเก้าก็ดูดิครับ นะครับผิดแค่หนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดเนาะนะครับ สำหรับรอบ วี ไอ พี นะครับแปดแปดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์นะครับผมอันนี้หลุดไปรอบ วี ไอ พี หลุดไปนะครับมาแค่ในรอบปกตินะครับก็คือตัววิ่งรูดนะครับ อืมนะครับผมถ้าเกิดผมเอาหนึ่งเป็นเด่นเด่นเจ็ดเนี่ย ผมว่าน่าจะได้เฮทั้ง ทั้ง วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะครับเนาะพี่ๆน่าจะได้เฮกันนะครับผม ก็สำหรับนะครับในรอบบ่ายนะครับพี่ๆเด่นหกเด่นเจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับผลที่ออกนะครับหนึ่งเก้าศูนย์นะครับผม กับหนึ่งเจ็ดนะครับก็มาเข้าในตัวเน้นนะครับพี่ๆหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับถือว่าได้เฮในรอบบ่ายนะครับ ส่วนเก้าศูนย์เนาะนะครับอืมเนี่ยพี่ๆดู พี่ๆดูนะครับถ้าใคร ถ้าใครซื้อแล้วคิดว่าเป็นหนึ่งเนี่ยผมว่าโอ้น่าจะได้เฮกันนะครับพี่ๆก็ดูเนี่ยเฉียดไปเฉียดมานะครับสามตัว มันน่าเสียดายจริงๆนะครับพี่ๆนะครับก็ดูรอบเช้ารอบเช้าเนี่ย เอาของรอบบ่ายไปออกเนี่ยครับสามตัว เนาะ เสียดายจริงๆนะครับพี่ๆอืมส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับผมสี่สองสี่กับสามแปดอันนี้หลุดไปนะครับในรอบบ่าย ก็มาในรอบปกติรอบเช้าก็มารอบปกตินะครับวันเมื่อวานนี้เนาะวันที่สามถือว่า วันที่สามถือว่ารอบ วี ไอ พี หลุดหมดเลยนะครับมาแค่รอบปกตินะครับผม นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเน้นๆนะครับในรอบเช้าก็วิ่งรูดที่เก้านะครับก็ถือว่ามาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับพี่ๆสลับในรอบปกติตัวเน้นเรานะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยทุกครั้งนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับผมถ้าไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดยังไม่แน่ใจนะครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดก่อนนะครับถ้าเกิดแนวทางเดินดีหรือว่ายังไงชอบแล้วก็ค่อยตามนะครับ ก็สำหรับวันวันที่สี่ผมลงไวหน่อยนะครับลงเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมติดธุระนะครับพี่ๆพรุ่งนี้ติดธุระไม่ได้นอนอีกแล้วนะครับ พรุ่งนี้ติดธุระนะครับ สำหรับนะครับผมในรอบเช้านะครับพี่ๆในรอบเช้าตัวเด่น ผมจะให้ไปนะครับก็คือ สี่นะครับ แล้วก็หก นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่หกนะครับสลับในรอบเช้านะครับ เด่นสี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์นะครับ สี่สามนะครับผม สี่หกนะครับ สี่เจ็ดนะครับผม อืมนะครับ สี่เจ็ดเนาะ แล้วก็เด่นหกก็จะมี อืมไอไอศครีมเสียงไอศครีมผมชอบด้วยนะครับ <laughs> กินประจำนะครับ ติดถ่ายคลิปอยู่นะครับพี่ๆเนาะวิ่งผ่านแล้วนะครับ ไอศครีม ก็เด่นหกเอาลืมเลยคราวนี้เด่นหกนะครับพี่ๆหกศูนย์นะครับ หกสองนะครับผม หกเจ็ด แล้วก็หกแปดนะครับพี่ๆนี่เลยเนาะก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้ ในรอบเช้านะครับ เด่นสี่นะครับพี่ๆผมให้ไปที่สี่สามนะครับผม สี่เจ็ดนะครับ หกศูนย์ นะครับผม แล้วก็หกแปดนะครับนี่เลยเนาะสี่สาม สี่เจ็ด หกศูนย์ หกแปดนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผม สำหรับหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่ หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ หนึ่ง หก แปด อ้าวฝนตกซะงั้นนะครับพี่ๆอาจจะมีเสียงฝนนะครับผม ก็รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่ สาม แล้วก็เจ็ดนะครับพี่ๆ สายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งสายรูด ผมให้ไปที่ เจ็ดนะครับก็คือในสูตรรอบบ่ายนี่เด็ดเจ็ดนี่ยังเด่นอยู่นะครับพี่ๆ เจ็ดนี่เดินมาสาม สามวันแล้วนะครับ นะครับดูจากสถิติแล้วเจ็ดนี่เดินมาสามวันแล้วรอบบ่ายนะครับขอให้วันที่สี่มาอีกวันก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เด่นสามก็จะมีนะครับผม สามหนึ่งนะครับ สามสองนะครับผม สามสามนะครับ สามเก้านะครับผม เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ส่วน ที่จะเน้นให้นะครับ ที่ผมจะเน้นให้นะครับก็จะมีนะครับพี่ๆสามสามนะครับผมชอบเบิ้ลเนาะสาม แล้วก็ สามหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับผม แล้วก็เจ็ดเก้านะครับนี่เลยเนาะสามหนึ่ง สามสาม เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับก็มานะครับ บางทีตัวที่เน้นก็ไม่มานะครับพี่ๆเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับผม สำหรับหลักร้อยผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆให้ไปที่เลขศูนย์นะครับก็จะเป็นนะครับผม ศูนย์ สามสาม นะครับ ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับพี่ๆนี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่สี่นะครับวันพฤหัสวันพฤหัสเนาะนะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับพี่ๆเน้นไปในรอบปกติลองรอบ วี ไอ พี นะครับผมถ้าใครอยากเอาไปเป็นแนวทางในรอบ วี ไอ พี ก็เบาๆนะครับเพราะว่าสูตรให้ไปในรอบปกตินะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆกันนะครับผมกราบสวัสดีครับ